สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับป๋าพลคนโก้สุริโยบ้านท่า ไทยมหาสารคาม หำเคี้ยวคือเก่าครับ วันนี้
อะไรครับ
อ่ะวันนี้พามาดู เอฟ อาร์ อาร์
หัวแตกทั้งลำ
หัวแตกทั้งลำ
ครับ
ถังน้ำมันปีนไอ้สติเลสอะ
ไม่ไหนครับ
เนี่ยลองดูที่ใบเท่าไหร่
ไม่ไหน
ถ้าเอาได้เดี๋ยวเอาไป
เอาไปเลยวันนี้ป๋าพลลดให้พิเศษครับของฟรี อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อนครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สองสี่ศูนย์นะครับคันนี้เป็น เขาเรียกว่าโรโบคอปสี่สูบเทอร์โบคู่นะครับถ้าเทอร์โบเดี่ยวจะเป็นสองสิบคันนี้เป็นสองร้อยสี่สิบตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับขากระจกปัดน้ำฝนเอ้ยขากระจกปรับได้ไฟฟ้าไม่ใช่ปัดน้ำฝน ขากระจกปัด ปัดไฟฟ้าครับนี่เป็นชุดขาเหลียดทั้งลำเลยหายากมากครับตัวนี้ถ้าเป็นอีซูนะ แล้วคันนี้ก็พิเศษไปอีกเป็นกระทะมิเนียมทั้งคันเลย นี่ ยางสวยๆนะครับ อาสองหน้าได้เลยอะดูดิ หน้าโทรมมากเลยโดนแดด นี่สองสองห้าแปดสิบครับ นี่ โอ้โหกระทะสวยมากเลย ดูเฮซี โอ้โหเงาเว็บ เฮซีเงาเว็บเลย คันนี้ราคาเดี๋ยวให้ป๋าพลคนโก้มาเฉลยนะครับ กระทะมีเนียมทั้งหกลูกเลยนะครับคันนี้ โอ้โห รูกลมซะด้วย ตัวนี้หายากมากครับตัวนี้ ยางสวยนะทั้งหกเส้นเลยยางสวยยางสวย ได้ล้อแถมด้วยนะนี่ ได้กระทะ ได้กระทะมีเนียมอีกหนึ่งลูกแล้วเนี่ยล้ออะไร โอ้โหป๋าพ้นเนี่ยล้ออะไรกันแม่นจีนี่
แมน
ป้าดมายังไงไปอย่างนั้นเนี่ย เฮ้บางคนเลียดด้วย
อืม
ป้าด มายังไงไปอย่างนั้นเลย โอ้แต่คันนี้เอาไปทำรถสไลด์นะสุดยอดเลยนะเนี่ย
ผมไม่พอดีนะ
ทำรถสไลด์อ่ะ
สามตัวเหมือนกัน
ดูดิทำรถสไลด์พอดีเลยครับเนี่ย
รถ เอานั่นลงยัง เดี๋ยวเอาหมูเอา
เชสซีสวยมากเลย
เคลง ทำไมอะ เคอยู่
ป้าให้ล้อสไลด์ไอ้ให้ล้อนี่ไปน้ำนี่ดิป้า
อะไร
ล้อมิเนียมอะไรนี่ไหม
ลอกพรีเมียมมัดเลย
ไอ้อะไรกันแม่น
แมนครับ
ฮาด
พรีเมียมทั้งคันเลย
เขาบอกแถมเมียหน่อยเขาไปพร้อมด้วยกัน ที่
เลิกกันไปแล้ว แต่ไม่เลิกกันยีแถมไหมเนาะ
ก็บอกดีเดี๋ยวเลิกกันไปแล้ว
เออเออ
เอาสตาร์ท
แบตไม่พอพี่
แบตไม่พอ คลิปดีๆไปลูกน้อง
ไอ้วอด
ลูกน้องบอกคลิปดีๆ เอาเขารับลูกค้าอยู่ เดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ เนี่ยลอกตัวเนี้ยป๋าพลให้เท่าไหร่นะ
สี่พันห้า
สี่พันห้านะครับลอกตัวเนี้ย
ขายถูกไปยี่ แบบพ่อหำ
ป๋าลอกว่าถึงตันมันบ่สี่
แมนแมนแมน
ศูนย์จุดสี่เก้า
ไอไอ
ลอกไฟฟ้านะเนี่ย
มันยาวแท้
สี่พันห้าเอง
แต่พวกรีบมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาสตาร์ทติดเดี๋ยวผมดูลอกไฟฟ้าให้ทุกคนก่อนเด้อ
เอาบอกพูดหน่อย
ลอกไฟฟ้านะทุกคนนะ สี่พันห้า
อืม
มันเอาไปไว้เฮ็ดอหย่างไรป้าป่านี่
เอ้า
ยกของในโกดังสิ
ยกได้เป็นมันก็ยกได้เป็นเกือบตันคนตัวซ้ำมีกันนะ
เกือบ เออเกือบตัน
ที่ร้อยห้าร้อยโลสบายร้อยกิโล
อืมสี่ร้อยห้าร้อยกิโลไป
เออ
มีถุงใส่โซ่ให้ด้วยนะสายฟงสายไฟ ให้พร้อม สี่พันห้าใช้ได้รับประกันใช้ได้ครับ ของแกมาใหม่เยอะมากเลย สายดับพงดับเพลิงพวกเนี้ยทุกคน ดูสิสายใหม่ๆก็มีนะแกไปเอามาจากไหนเนี่ย ยังไม่เคยใช้เลยนะเนี่ย สาย
โอ้หัวไม่แก้ไหม
สองนิ้วฮะ
ไม่กล้าแต่ง
เออเดี๋ยวจะให้ดูหัวไม่กล้าแต่งเดี๋ยวผมก็ลืม
แอร์ลูปก็มี มีแอร์ลูปมาใหม่
แอร์ลูปก็คือยูโรห้า หัวยูโรห้า
เขียนพื้นเทียบ
ป๊าดคันนี้ไหม ภายในสวยมากเลยลายไม้ด้วยนะ ถ้าเป็นลายไม้เขาบอกว่าเป็นตัว custom ตัวท็อปนะเนี่ย ปาด ลายไม้ เฮ้ยแกขายไม่แพงนะคันนี้นะทุกคน มีมีจอด้วยมีจอไว้ ดูกล้องหลัง ภายในสะอาดสะอ้านสวยดี เนี่ยเอาไปทำรถสไลด์พอดีเลยสองร้อยสิบผมเห็นคันหนึ่งอ่ะ เขาเอารถมาส่งผมที่อุบล เป็นเครื่องตัวนี้เลยหัวแคบเหมือนกันครับสองสิบ เหมือนกันเลย เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันมากถ้าเอาไปวิ่งล่องนะ เนี่ยวิ่งล่องทำรถผักก็ได้นี่ เนี่ยซื้อไปปุ๊บก็เอาไปใส่คอกวิ่งผักเนาะ ทำแปดล้อขยับไปข้างหลังอีกนิดนึงใส่เป็นแปดล้อ อันนี้ก็ให้นะเนี่ยโครงเนี่ย
บอ
ฮะเอาคือบ่ถอดออกคัน
บอ ใส่ไอ้กันนี่เฉย
โอเค
ว่าจะถอดอยู่
เออถอดไหม
มีเวลา เพราะว่าที่นี่ของเข้าโอ้ยมหาศาล
โครงนี้
ไม่อยู่ได้ยัง
แต่สภาพสวยดีสวยมากเลย ยกหัวเบื้องนี้ก่อนที่ได้ทาแบตทาเบิด ยกหัวดูเครื่องหน่อยสิ สองสิบครับเอ้ยสองร้อยสี่สิบครับตัวนี้ ยกหัวดูหน่อย หนีบมืออย่าขวางพี่ดึงพี่ก้อนนี่ดึงตัวนี้ก่อนเออเอาลง เออ นั่นแหละ คิดจังไหนเดี๋ยวคิดแบบให้มืดแตก โอเค หัวสดสวยมากเลย โอ้หัวงามแต่ว่า
อืมภาษีก็งาม ไม่ได้ล้างมาเดิมๆเลย
งามแต่ว่าตัวนี้ไหม
มาเดิมๆเลย มานี่แบบอืม
งามบ่ยัง
ท่านได้ล้างอยู่
แต่ว่าเครื่องบ่ติดว่ะ
สุดยอดได้
ใจเย็นแบตมันบ่พอ
ชาร์จอยู่ติ
อันอันเนี้ยสุปีเฮ็ดสไลด์นี่ ผมแค่
สายพานเครื่องไม่มีด้วยอย่าลืมด้วยนี่
ต่ออีกเม็ดเดียว
โอ้ยมันแท็กซี่รถ
อ๋ออันนี้มันเป็นสายพานคอมแอร์
ได้ไหมก็ยังรถเทสอยู่ญี่ปุ่นไหม
เออสวยมากเลยคันนี้เครื่องสวย
ซี เอช เค สองร้อยสิบ
วิ่งกี่โลเอง
สองร้อยสองร้อยสี่สิบด้วยนี่ยูโรไฟด้วยนี่
จักโบเลยนี่
อี จี อาร์ เหลี่ยม โบคูโบคู
โบคู
สองร้อยสี่สิบแรง
โบคูสองสี่
เออ
รูปแบบที่
เขาว่าเขาไปรถล่องประหยัดประคักได้สองซีนี่ ที่สูบตัวนี้
แห้งผมนี่นี่
เนี่ย นี่ยูโรห้าเนี่ย อี จี อาร์ เหลี่ยม สวยขนาดเลยว่าคันนี้ไหม
จักเสียนเลยนี่
ถ้าว่าสี่แสนกวงดิอินวอย
คุณกล้อง
ซื้อกับแกเนี่ยทำทะเบียนที่ผมได้นะ ผมทำทะเบียนให้ แสนห้านะครับ ออกมาเป็นชื่อคุณเลยจักบาทป้าป๋าบอกราคาดู
สี่แสนห้าครับ
สี่แสนห้าโอ้ถูกมากเลย
แคบผมพี่ผี
นั่นแหละ
เป็นหัวตอนเดียวตอนนี้
เราเป็นตัวท็อปสำนะมึงกระจกไฟฟ้านะกระจกปรับไฟฟ้าเนี่ย
มันเสียเอาแล้วมันแย่งกันเนี่ยมันลีล่าหลายผมขายถึงซื้อๆ
เออนี่อะไรครับได้ขายปล่อย
สี่แสนห้า
ปล่อยเลยเออ
มีใครไม่ต้องคนอยากได้ไอ้ลังสิตร้านวิภามาต่อผมผมยังบ่หายเลย
สี่แสนห้าครับ
โยหารถแต่งข้างๆเนี่ยแค่มัน
นี่แหละมึงเนี่ยคุณ
อะไรแท้เนาะของแต่งเนาะ
ญี่ปุ่นหมดเลย
ใต้แคป
ผมมีของไม่ได้
ใต้แคบมือเปิดใต้ซุ้มล้อกันชน
บางคนน่ะ
นี่สภาพดีๆเลยเนาะ
ของมาจากญี่ปุ่นเลย
สภาพดีๆเนี่ยแก้ม เนี่ยชุดกระจกนี่หลายตังค์นะเนี่ย ป้าป๋าชุดกระจกให้ซะนี่
ซื้อหมดเลยสี่แสนห้า
กันชงกันชนสวยมากเลย นี่อีกตัวหนึ่งที่นำเสนอครับ
ไปแถมบางโคนให้
คือคือคือบอลรถโฟกลิฟต์มันยกหัวนี่ลองมึงกระบาดนี่เห็นไหม
แถมบางคนอีกคู่นึงว่าไม่ชอบเลย
หัวจักอยู่
หัวแตงอ่ะ
ลูกน้องคนบอกแล้วไปเอาโฟกลิฟต์มันยกลงมึงกระบาดเนี่ย เพราะเดี๋ยวรีวิวจะได้ขาย เท่าไหร่เท่าไหร่บอกราคาก่อนขันขันมันแพงกันสิพ่อยังไปเบิ้ง
สิบหกห้า
เอาก็ถือเถอะ
หัวที่รอดดิป้า
นี่แม่นี่แม่
โอ้ยที่พกหาหัวที่รอด
หัวสิบล้อไหมป๊าดชุดแต่งไหม
สิบหกหาพะนะ
ชุดแต่งเพียบเลยว่ะขันจังสี่สิรีวิวให้อยู่ขันราคาถือป่ะนี่
เนี่ย โอ้ทำไมมีเห็นสิ่งไอ้เทสแท้
ฮะ
ว่าท่านเขาว่าท่านเขา
มาท่านโถ
มี
อันนี้ราคาเดียวกันหัวสรุปตัวไม่
อ่าหัวสูง
ภายในดำ
ภายในดำยูโรหะ
เอาเบิ้งไปทำ จิ๊กเลย
โอ้
เพราะว่าไม่อันอันเจ็ดเจ็ดร้อย
ว่าเป็นสาวมหาลัยวะ
อืมหุ่นมันทั้งเทิงเลยหุ่น
ไปจิ๊กเลย
จิ๊บเลย
โกนย่างดีเปลี่ยนมือลุย
ใต้
หนาไหม
ใต้โซกใต้โซกเนี่ย
หนาขึ้นออกแล้ววะ คนยิง
บ่นี่แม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 ่
<laughs> เพราะแต่ว่าโกนออกเกียงๆกัน
ขึ้นขึ้นไปเลยท็อปไปกี่ขั้นตักลง
อะไรนี่เราเบิ้งยังทีก็เห็นแล้วนี่
ไปยังไง
นี่ครับหัวตัวหนึ่งครับนี่
ยางก็อ้อม
ภูมิใจนำเสนอเลย ตาตะกแตนครับ เอ็น พี อาร์ ตาตะกแตนนะครับหัวตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับตัวนี้ สวยมากครับ แทบที่จะไม่มีตำหนิอะไรเลย เออหัวตัวนี้คุ้มปะ โอ้ชุดนี้ซื้อไปไม่ต้องทำสีเลยครับเนี่ย ได้ของนอกทั้งชุดเลยเป็นหัวใบปัดสองชั้นนะครับเป็นหัวสิบล้อครับ อ่าโอ้ย แบตระเบิด คือดังดีเลย <laughs> ยังมึงอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย อ้าว เครื่องติดแล้วครับ โอ้โหนิ่มกิ๊บเลย เอ้าเครื่องเสียงนิ่มมากเลย เสียงนิ่มดีมากเลยลองเบิ้ลให้ฟังหน่อยดิ อ๋อดับสตาร์ทใหม่ อ่ะ โอ้เสียงเหมือนเครื่อง ดีแม็ก เลยอ่ะ โอ้โห เอาเบิ้ลอีกสักรอบสิ โอเค อืมโอเคเลย ไปไปดูฝั่งนั้นเสียง เออพวกกองพวกนี้ยัง ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย ท่อไอ้ทรงท่อไอเสียครบหมดเลย ภายในใต้เก๋งสวยครับ เฮ้ยหมุนฝานี่ หมุนฝาน้ำมันเครื่องให้ดูหน่อยสิ ยัง
ครับ
เสียงเครื่องมันเป็นรถดีแม็กวะ
เออ
เออเครื่องนิ่มกริบเลยวะ เอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอาที่ข้อหอมเลย
เออไม่มีไอไม่มีควัน
เอามีปูพอ เอาที่ไอ้เลยเหรอ
โอ้แน่นอนเอาปิดได้เลย สี่แสนห้าถูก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  บอกเลยว่าถูกนี่นี่ลองเอาพรมมันนี่ออกหน่อยนี่จะดูคัสซี ได้ครับผม
เหมาะสำหรับรถสไลด์
ดับเครื่องไว้ก่อนก็ได้เด้อ
หรือตะเกียบผลไม้
ดับเครื่องดับเครื่องก่อน
รถล่อง
เดี๋ยวมันตุ้มตามอีก
รถล่องรถสไลด์
มาเรียบมาเลยนะโอนโอนมัดจำไหมล่ะหรือยังไง
เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกสักรอบสิ
โอนมัดจำมาหน่อยก็ได้มะ
ตาสิขายเหรอ
ขายเลยไหม
อืม
ขายเลยนะ
อ๋อเสียงไหม นิ่มโหด
หมอ ครับครับ
เอาคันนี้หนามาเลย
ที่มัน ที่พิชาเนี่ยที่คุยกันไว้เนี่ย
อ่า
เอาแล้ว
เนี่ย
รู้ป่ะเอาแล้ว
เอาปะ
ที่เอาเราเนี่ยเนี่ย
เออกะคันนี้หนาเดี๋ยวผม
พี่ชาเอาแน่นอนอ่ะ
ผมเป็นคนโทรบอกแล้วไหม
เนี่ยเนี่ยไอ้ท็อปแท็บกำลังไลฟ์สด
เออผมกำลังโทรบอกแล้วว่าให้เรามาเอารถมันงามโพด ดับเลยดับเลย
ครับ
ที่ที่เสียนหาพ่อเอากระดอ
อืม
สวยกับสวย
เอาผู้ใดท่านกับท่านนะ เอาครับ ครับครับครับ
ไอ้รถสไลด์กับรถผลไม้
เอาคานแน่หนามาเลยผมเป็นผู้โทรบอกให้เราโทรหาดินี่ผมไปลอยโทรทั้งรถตู้ว่าหัน
อย่าว่าว่าอย่าว่าว่า ข้าเถอะ ข้าลีลากันไล่กูทีเดียว
อ่ารถเดมางามมาเกี่ยวคันนี้ไหมคันซี่งามกิบเลยวะ
น้ำ
สรุปมันเอาป่ะนี่
จะข้าลากกันสักเอาจิมัดจำอยู่หัน
เอ้ยผมมาจำเอฟซีผมมาเอาดินี่ สวยมากเลย
แล้วมันระเบิดใส่ตาแล้วเนาะมันมักง่ายอะไร กูจะสู้น้ำหนาพวกซูไม่กู กูจะสะใจกูด้วยนะ
ระเบิดถือค้ำปลานั่นแหละ
เดี๋ยวไปเห็นตั้มไง
ก็มันแป้ผมถึงสาย
กูสะใจพวกมึงทำงานสภาพกูใหญ่พวกมึงตาบอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปยังต่ำมาเลย
พวกทำงานพวก ทำที่ทำ
ว่าว่ามันสไลด์คือ
ใครได้รถคันนี้ไปโคตรคุ้มเลยไปทำรถคอกวิ่งวัว
ประหยัดน้ำมัน อืม
วิ่งผัก
งานอ่ะ
รถสไลด์รถอะไรได้หมดนะครับ
ก็เห็นมันแป้เลยยกสายขึ้นไง
แกได้นี่ได้ ได้นี้ไปด้วย
จากท่านมีเนียมทั้งสี่ใบ
เออ
ห้าใบกับห้าใบกับอะไร
ห้าใบกระทะหกใบ
หกใบกับอะไร
เย็ดใบครับอะไร
เออกระทะมิเนียมเจ็ดใบกับอะไร
อืม
แถมแบตเตอรี่แตกให้หนึ่งลูก
เนี่ยสมมติถึงใส่ตาเนาะกูคนหนาแม่งนี่
จำเนียนดังแก่นครับ ว่าผู้ใดมายิง
เดี๋ยวนี้เสียงปัง
ว่าผู้ใดมายิงอย่างปืนอย่างเอเคอยู่นี่
เสียงโกงแตกตื่นแล้ววะ
ใจให้เลย
ตัวจำไหมป้าป๋าตัวจำไหม เจ้าบ้านนี่
สองพันคิดสองพัน
เอ้าอันนี้ตัวแดนดีดเจ๋งของเราสิบหาป่ะนี่
บอกนี่
ของเราสิบหามีป่ะ
ดูโทษมี
ฮะ
มี
อยู่ใส่
ห้าพันบาท
อันนี้ละแบบนี้ละนี่
ห้าพันบาท
อยู่ใส่
มี
โอ
นี่จะหาพันบาท
้ย
อืม
เฮ้ยเห็ดบาปลานะเห็นว่ากระได
อย่าลืมใจนะเราเด้อปั๊มยก
ใจมากนะ
บ่ได้จ่ายดอกฟ้าเราใจดีคือยังอย่างบ่จักติ
บ่ได้บ่ได้ชอบที่ตายแล้ว
ขาในหนารถคันนี้ใครได้โทรกูขึ้นรถตู้ไปบางหันกูไปลอยโทร
โอ้
เออเอาป๋ารถคันนี้มันเป็นรถดับเพลิงที่คือเป็นอย่างดามคือเป็นแบบนี้
รถตู้เป็นรถตู้ไงตู้ตู้ตู้เย็นนะ
อื
อ๋อ
ม
จะมีมีมีกันโค้งกันกันชนหลังให้
กันชนหลังกับมีไหกันอยู่ไสล่ะ
นี่นี่ ตอนนี้มาให้
อยู่ไสล่ะกันชนมัน
พรีเมียมอยู่นี่ละ
แถวแถวนี้ละ
กันชนพรีเมียมมาไว้ไหนวะไอ้บุตร
นี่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 แม่นบ่นี่ นี่
อ่าว่าแมนว่าแมน
แม่น
เออเออนั่นละนั่นละอ่ะแมนแมนแมนกับแมน
นี่ไหม นั่นนะ
แม่นก็แม่น
เออ
กับห้อยมันต่อกันมึงบังบังเนี่ยมันต่อกันเป็นว่าน่ะ
วางไว้นี่แหละมันวางไว้นี่มันไปไหน
เออตัวตัวนี้นี่ตัวไทยไทย
เออ
ต่อท้ายไง
ตัวต่อไทย
ไอ้กันชนพรีเมียมมันไปไหนวะเนี่ยบุตร เอาหัวลงนี่เอาหัวลง
ถูกปั๊มน้ำเลย
ปั๊มปั๊มติ๊กเดี๋ยวปานนี่
ปั๊มดูน้ำ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
เอา
รถโม่ปูน
แมน
เอาดิเอามันตัวสำนีดิ
อันนี้ใส่สำหรับรถบัส
เอาไปใส่รถอย่างโอ้รถเนี่ยใส่ในห้องน้ำอ่ะ
รถบัสมันจะไหลเข้าไปห้องน้ำนะ
เจ้าบ้านอะไรนี่จังสิ
พันหาครับ
โอ้เขาไปเขา
อันนั้นอันนั้นสองพันหา
เขาไปใส่ไหลวนอยู่ในเครื่องบ่ได้ติปานี่
ได้ได้คือกันหมด
โอ้ ยิบสี่วนตินี่
แมน
เอาก็ดีสิปั๊มน้ำไหม
เองก็ได้ไหมล่ะ
ของมาลงมาอีกละ
งานเอาหลายๆรถ
โอ้ตาย
ปั๊มน้ำมีสองอย่างผมตัวนี้นี่สองตัวนี่ตัวหนึ่ง ปั๊มน้ำเอาไปวนอยู่ในเครื่องได้นะเนี่ย เราผู้ใดมีความห่อนหลายๆเนี่ยไปวนได้ด้วยนี่ ไปไปเข้าบันนี่ ขายรถให้ป้าพ้นได้แล้ว เอากลับมาล้อ
ตัวนี้มันแดกมั้ยนะ
ฮะ
ตัวนี้มันแดก
มันขึ้นหนักแต่เป็นจะเสียหลังเถอะ
จะหาเอามัน
นี่นี่นี่ตัวนี้ยังค่อยพอดีนี่ มันไปได้บ่ล่ะนี่ ถามป้าพูดกัน ป้าป้า ขายบ่นี่กำมะล้อนี่ ขายบ่กำมะล้อ ตัวเจ้าบาทกำมะล้อ
ไอ้ ที่เป็นตัวละสองพันลวดไป
เอามันต้องมีตัวใหญ่ตัวหน่อยขึ้นจะเป็นตัวละสองพันหลวดเลยนี่
ตัวใหญ่สองพันหาก็ได้ตัวน้อยสองพันจบ
เตี๋ยวเหนียวว่ามึงน้ำมันตีเนี่ย ทำของห้องอยู่เฮี้ยนเลยดินี่ นี่ครับ
ไอ้มันติดแล้วตัวไหนมันติดบ่เลย
เนี่ยเนี่ยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเครื่องละสองพันห้า
นี่ตัวมีน้ำมันนี่ละ
เอานะตัวไหนติด
ของของแท้เนี่ยของญี่ปุ่นมันวะเนี่ย
เมียนหกก็มาลงมาเลย
เอา
ผมก็เปิดตู้เลย
เอาก็ดีเถอะ เครื่องตัดหญ้าไหมสองพันห้าเองเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมึงเป็นสตาร์ทนี่เครื่องน้ำบักแห้งนี่ไหมยังนี่นะเครื่องนี่นะ
เครื่องนี้แม่งติดแล้วไหม
เตะเอาลองสตาร์ทมึง
ติดแล้วติดแล้ว
เจ้าเดียวเดียวเลย
เอา
เดียวเดียวเนี่ย
โคตรคุ้มมาสองพันห้าไหม นี่นี่นี่พ่อพ่อดับไปอยากฟังเครื่องนี้ นี่อยากฟังเครื่องนี้
อันนี้ท่านเอ็ดอันนี้ท่านเท็ดท่านเลี้ยวท่านเลี้ยว
ถ้าท่านแล้วได้เครื่องมืออยู่นี่อยู่
อืมตัวนั้นติดตัวนั้น
ได้ได้ดึงมึงดูเครื่อง
นั่นติดบ่ติดติดนะ
เครื่องนี้ยังไม่ไหมนี่ไหม เครื่องนี้ไม่ดีว่ะนี่เครื่องนี้
บ่มี ข้าบูข้าบู
ผมมีข้าวหมูบ่
มีครับ
เอา คือจะตั้งไงเจ๋อ
เดี๋ยวตีได้ดิ
เอา เอาบ้าย่องเออ นั่น
ไปล่างเล็กน้อยเขาก็มา
เนาะ
อืม อืมเร่งนะเร่งนะ
ติดโชคไว้
เออสำนักสำนัก
ไอ้เท่านั้น
เออ
<laughs> เอาอย่างลองมึงอันนี้โดนผิดว่าลองดึงมึง
คนเหตุอยู่มาท่านแล้ว
เฮ็ดได้แล้ว
บ่ลองมึง ลองดึงมึงอย่าเบิ่งความผิดมัน
มันฟิตอยู่แล้ว
เอาไข่ล่าหน่อยนะเอาไข่ล่า
สิบห้าเด็กสิบห้าอย่าง
เออไปไข่ล่าไข่ล่าไป
เออเออดึง
บ่
ไข่ล่า
ดึงดึงดึง
แบบแบบล้นหลนบ่มีหยังเล่นบ่
เออน่ะเห็นบ่
นั่น
นั่นนั่น
เอาอย่างมึงเห็นอย่างอย่างแบบนี้ไหม
นั่นมันแห้งเนี่ยนี่
มันถีบมันถีบ
เออเห็นบ่
มันถีบมันมาทั้งเหตุ
เอาไหมเอาไหม
พอเราพอเรามันจะไปถึงนั่นบ่บ่ต้องเนาะ
มันถีบ
เฮ้
มันดึงมาไหนได้เนี่ยมันถีบ
เออมาท่านไหนได้มาท่านไหน
เฮ้ ที่แบบเดียวเอาไหมก็ดู
ถีบ
เฮ้ลองค่อยๆดึง
มันถีบมันดึงมาไหนมันเนี่ย
โอ้มันมันติดลูกสูบติด
เออ
ลูกสูบติดมา
โอ้หนักแข้งก่อน
<laughs> เครื่องละสองพันห้าสิปะ
อืม
ไอ้ชุดถังลมนี่เรื่องงามๆนี่เห็นเลยนี่
งามนี่อ่าสองหมื่นสามยาวสั้น
ของยังเลยนี่
เออมัน
หูเพียยาวสั้น
เกียร์
มันคือมีสามอันพุ่น
สี่ลูกก็มีสองหมื่นสอง
โอ้สาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นว่าอะไรว่าไม่เลย
ล็อก ใส่ ใส่มาใหม่ๆ
เนี่ยแม่นว่าเลย
โอ้เนี่ยของเขาเลี้ยงข้างนอกเนี่ย
เนี่ย
ไม่ ชุดถังลม เอาป๋านี่เกียร์ยังนี่
เดี๋ยวคุณโซ่
ฟูโซหก เอ็ม หกศูนย์ หก เอ็ม หกหนึ่งเนี่ย
แมนแมน
หกหนึ่งก็ใช้ได้ดิ
แมนครับ
ลูกเจ้าบ้านนี่
อ่าหมื่นแปด
หมื่นแปดของรุ่นอื่นมีบ่บ่เป็นของฟูโซของอีซูมีบ่
ที่ซูบวีเลย
โรบอคอปไหม
ตัวบกขอบเกียร์ใหญ่วะ
บ่เกียร์นี่แหละหกเกียร์นี่
เกียร์ เกียร์หน่อยหกเกียร์ลูกนึงก็สามหมื่น
สามหมื่น
อืม
ของฮิโน่เด้
โลเกียร์พรีเมียมหมื่นแปดสองหมื่น
เออจะเนี่ยอย่างฮิโน่ลูกละหมื่นแปดสองหมื่นนี่อย่างฮิโน่
ใส่บ่ได้บ่มีฮีโร่ไม่ได้สู้ๆอยู่เห็น
บ่แมนความหมายนะคนหมายมันแพงบ่แพงนี่
ลงมาแพงสองหมื่น
เครื่องไม่ข้อขายหมดเลยเด้
ยังอยู่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนเด้เขียนนำเสนอบ่นี่
นี่ยังเก็บเลย
นี่เขียนตัวนี้มาไหมตินี่
มาใหม่
ตัวละเจ้าบาทนี่เขียนตัวนี้
อยู่
จักตัน
อยู่หมื่นแปดโอ้แสนแปด
จักตัน
สองตันหก
สองตันหกแสนแปด
อืมตัวใหม่ได้นี่
มีไอ้สลิน้อยไฟฟ้าบ่
ตัวนี้ว่าน่าจะมีนะ
บ่มี
นี่ไงจะเป็นอันเดอร์ล็อก
เอามันก็มีสายไฟหลายแต่ป่ะ
ไอ้ลักแอบถอยมันตอดถอยมัน
อ๋อ
อย่างเนี้ยมัน
แถมปั๊มแถมยังหมดเลย
ครบหมดเลย
มียักตัวเทียน
โอ้หลายตัวอยู่
แสนแปดเป็นวะ
อืม
จะเหงามันอยู่กับสามตัว
ใหญ่สุดอยู่ในร้านตอนนี้มีจักตันเทียน
มีสามตัน
สามตันตัวเจ้าบาทสามตัน
สามตันก็สามแสนห้าตัวใหม่สี่
เอามันคือเพียงกว่ากันหลายเถอะ
เอา สี่ปอก
โอ้สี่ปอกอันนี้สามปอก
นี่สามปอก อืม
ทองแบนบ่หรือทองวี
ต้อง วี่หมดเลย
เออทองวีหมดเลย
อืม
อันนี้ยูนิคหรือทาดาโน่นี่
อ่านี่โทรโน่
ทาดาโน่ อ่ะใครสนใจอะไรเอ้าป้าเห็นของเล่นอีกแล้วนี่ถังน้ำมันหน่อยเจ้าบาทนี่
สามหมื่นห้าครับ
ใส่ได้ป่ะนี่
ใส่ได้หมด
ใส่รถกระบะพอดีเนาะเนาะ
ใส่ได้ใส่หมดเลย
จักลิตรนี่จักลิตรนี่
อันนี้ห้าร้อยลิตร
เอาห้าร้อยลิตรไหม
อันนี้ตาหัก
อันนี้อันนี้สามร้อยกว่า
บ่บ่ ทำทำเป็นทำเป็นได้เอานี่ยังทำเป็นได้เอานี่เออ
นี่ ตัวนี้เก๋มาทำงานเลยตีเก๋ทำงาน
ใช้ตัวไหนทำงาน
ตีตัวนี้ตัวนี้เก๋ธรรมดา
จักบาทนี่
ดิจิตอล
จักบาทนี่
สามสิบห้า
สามหมื่นห้า
อืม
สามหมื่นห้ากันหาพัน
ซื้อเทียเดียวแต่ว่าติดรถได้ตลอดชีวิต
นั่น ตายค่ะ
สามสามหมื่นห้าบ่แม่นว่าสิสามหมื่นห้าบางได้บางนั้นนี่พี่น้องมาต่อเอา
ตายค่ะ ปากดีแต่ ปากดีแต่ตายข้ามัน
มาต่อเอา สามหมื่นห้าบ่แม่นว่าบางได้บางนั้นมาต่อเอาพี่น้องมาต่อ
ปากบุญ เบิ้งมานี่มาเมาเลี้ยงถังน้ำมันนี่จักบาทถังมีเนียมใหญ่ๆนั่นสามสี่ร้อยลิตรน่ะ
สองหมื่นห้า
สองสอง
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
มาต่อเอาพี่น้องมาต่อ
แต่ว่าซื้ออีหลีบ่ฮอดปานนั้นดอก
ต่อเอาไงมามาต่อเอา
เออซื้ออีหลีบ่ฮอดปานนั้นป้าพ้นเรา
บ่ฮอดปานนั้นบ่ฮอดปานนั้นหรอกพี่น้องมาต่อเอา
เออเราบ่บอกกระดอกกระแดเออกูถามเลี้ยงเติมน้ำยาแอร์เราเราน้ำยาแอร์เราอยู่ไส
ได้รอด้านนี้ครับ
นี่ไหมเขาหล่อมาลงให้เราอยู่เลยไหม นี่ไหม
รอมีเนี้ยมา
หล่อมีเนียมเออวงกลมไงไหม ขอบสิบเก้าจุดห้าดิพ่อป๋า ขอบสิบเก้าจุดห้า สิบเก้าจุดห้าบ่
แมนแมนแมน
มันก็เขียนมา เจ โอ เจ็ด อี
มันติดมากเลยมัน
โอ เจ็ด อียางแปดแปดน็อตอยู่ไสล่ะเขาไทย
เข้าไทยแปดน็อต เขาไปแดกแล้ว
อ๋อ
เอาไปแล้ว เขามาไปกิน พอซื้อตอนนี้มาขาย
เป็นห้าเรียก
แปดน็อตนี่โอ้จักบาทนี่หกใบนี่
บ่ท่าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบจักบาท
ใบละอ่าใบละ
ขอบสิบเก้าจุดห้านี่
ใบละสี่พัน
ใบละสี่พันห้า
หายากเนี่ยน็อตหนึ่ง
เอาน็อตน็อตน้อยตัวนี่
น็อตน้อย
โอ
น็อตรอแม็ก้
น็อตรอไอ้น็อตของยูโรห้า
แมน
น็อตน้อย
บ่ท่านจังวะ
อืมเสือเผากับขั้นหนา
โอ้
ได้มาแต่แม็กตั้งหนาให้ดูตั้งหนา
แมน
ยางกระถอดแยกเอาไปขายตั้งหาก
เครื่องปั่นไฟก็มีด้วยพี่น้องใช้รถแห่
อันนี้อันนี้ปั๊มลมปั๊มลมแอร์แมน
ปั๊มลมสินี่
ครับ
เออผมถามอันนั้นเนี่ยปั๊มลมมันหัวเยอะๆหันจังหวัดปั๊มลม
อ่า หัวแดงบ่
บ่หัวที่น้ำเงินสี
เขียวเขียว
เอาน้ำเงินกันนั่นคิดไปสองหมื่น
สีเขียว อันอันมาเติมขึ้นหน่อยเดี๋ยวมันจะแรงไอ้จะไฟจะวน
ตัวใด
เอาสีเขียวอยู่ในหันไหม
ตัวเขียวทั้งถังพร้อมถังบ่
เออ
สามหมื่นห้า
จะวน
อะไรอย่างบ่
ไฟจะวน
ไฟญี่ปุ่นแหม
โอ้ยไฟร้อยสิบ
ไฟเฮียนไฟเฮียน
ร้อยสิบ
เออมันเห็ดมันเห็ดได้สลับสายได้สองร้อยยี่ได้ เห็ดสองร้อยยี่ได้
ได้มันบ่
แมน
เอาตีนสร้างกับมีตัวไหนเป็นบ้างเนี่ย
มีหมดเลย
เท้าสร้างของรถเรียงกันของสำหรับรถเรียงเท้าสร้าง
เทเลอร์ไอ้นี่ไอ้เทเลอร์ไงพวกนี้ลากไง
ไอ้พวกไอ้
ขาเทเลอร์ขาเทเลอร์
เนี่ยจักบาทนี่เท้าสร้างนี่
อ่าคู่หนึ่งหกพันบาท
เอามีสองตัวเตะ
มีคู่หนึ่งซ้ายขวาไง
เอาของเอเจ็ดร้อยมีบ่นี่
มันใช้ได้เหมือนไม่ได้เกี่ยว
ฮะ
ใส่ได้หมดเลยไม่เกี่ยวด้วย
บ่แมนเท่าสร้างอันนี้เท่าสร้าง
เขาสร้างไหนอีกพ่อ
ก็นี่เนี่ยไฮดรอลิกแม่มูยันรถขึ้นแม่ยกล้อไหม
แมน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 
อันนี้มันบ่แมนอันนี้มันหมุนเอาตัวนี่
เป็นให้ลูกเล็กเลยบอก
เออ
ขา
ที่ผมเอาไปตอนนั้น
ไม่แปลงเอาอ่ะ
เออ เออ ไปเปลี่ยนเอาติ
ขาสร้าง เอากับขาสร้างกันนี่เลย
ใส่ใส่ใส่ขาสั่ง
โอ้แบบนั้นน่ะยังไงน่ะ
เออนี่ที่ผม
บ่มีบ่มีหาของยาก
ที่ผมเคยซื้อไป
บ่มีของเลย
เออ โอเคครับโอเค เอาถังไร้เจ็ดปลาเนี่ยเจ้าบานน่ะสี่ร้อยลิตร
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทสแตนเลส
เจ็บปลาโอ้แสบตา
ไล่เจ็ดปลาเหลี่ยมเมาเลย
เดี๋ยวก็เนี่ยเหยียบโม่เลย
โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากับป้าพลคนโก้สุริโยสารคาม เจอกันคลิปหน้า เอาอย่างมาขายควบพวงมาลัยอย่างเนี่ยเสนอก็ด้วยนะน้ำเสนอ
เด็กกาเด็กกา
เด็กกาก็มีติ
แม่นตรงรุ่นเมืองไทย
ตรงรุ่นเมืองไทยจังหวัด
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
เป็นพันบู
ได้หมดเลยครับตั้งชุดเลย
เด็กกา แพ้แพ้แพ้แต่มีป่ะ แพ้แต่ผมขัน
แค่ แอร์แบ็กบอก
แอร์แบ็ก
อ่า สองพันไหม
สองพัน
อืม
แต่ถึงแอร์แบ็กเลยเป็นก้อนเลย
เออ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ